สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับ กับรายการ Level Online Channel นะฮะ กับเกม Agar.io ในโทรศัพท์นะฮะ อาจจะอ่อนเหมือนกันกับในคอมเป็นนิดหน่อย แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ ในโทรศัพท์เหมือนเดิมนะผมก็โทรศัพท์นั่นแหละ จะไปอะไรมากฮะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อผมนะฮะ Level Up นะฮะ ก็ใครเห็นผมก็อย่ากินผมแล้วกันนะ ผมน่าสงสารนะ มา งั้นเรามาเริ่มกันเลย ผมเป็นตัวฟ้านะเฮ้ย กิน เจ้าโอ้โห ใหญ่มาก เดี๋ยวเลื่อนกล้องแป๊บ เฮ้ย อือหือเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ดีไม่ดี ทำไมมันกดไม่ค่อยไปเลยเนี่ย ช่างมันอะเราจะสู้กันแบบ ตัวต่อตัว ฟ้าต่อฟ้าหาจ้าโอ้โห คนไทย คนไทย ลังไลจังไร ใครมันจังไร ใครมันจังไร เปิดมานี่เจอของดีเลยไหม อ้าวสุดเลย โอ้โห คนไทยใจเย็นคนไทย คนไทยผมอังกฤษ โอ้โห เฮ้ยเจ้า ทำไมหน้ามันดำจังวะ ตอนนี้นะเรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลา โอ้โห ใหญ่มาก ผมไม่อยากปล่อยลูกตัวเองนะ คือแบบมันอาจจะปล่อย งั้นผมจะเล่นแบบนี้ไปเลยแล้วกัน เดินช้าช้า อู้จังไร <laughs> จังไรใจเย็นจังไรคุง อ่า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยลูกบิด ลูกบิด ลูกบิด กินเลย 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 โอ้โห อันนี้ของใหญ่ ไปก่อนนะ ไอจะไปไหน โอ้โห เกือบ เฮ้ย กิน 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 รับ รับ นี่นี่ไม่ได้ มันตัวเล็กเท่ากันนะฮะ เย้เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า กินของใหญ่ ถ้าเรา อันนี้มันคือลูกอะไรวะ นั่น เข้าไปแล้ว อ๋อ ไม่เห็นเป็นไรเลย อ๋อ ตอนที่ผมจำได้นี่คือลูกใหญ่จะแตกโค้งกลายเป็นลูกเล็กแยกร่างได้ แล้วมันจะกลับรวมร่างกันอีกหรือเปล่าไม่รู้ เต็มเลยเว้ย เปิดมานี่ง่ายฉลุยยังไม่เคยโดนกินนะ คิดหรือเปล่าแล้วว่าผมเคยโดนอ่ะ ไม่เคย กูเลิก โดนได้ไงวะ เออมึงสองโอเคได้อยู่ได้อยู่ มาเกมนี้เป็นพิเศษนะฮะ ที่จริงนะ ผมก็อยากจะอัปโหลดวันแม่อยู่เหมือนกันนะ คือแบบ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยไง คือแบบกลับบ้านมาจากโรงเรียนก็ เออ ช่วยแม่ แบบไม่ได้ทำอะไร อะไร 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 คนไทยอะไรวะ คนไทยไม่กินผม ใครจะไปกินเองอ่ะ เองก็เป็นคนไม่ใช่อ่ะ โฆษณาเกมกากครับ ถ้าใครชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะ เฮ้ย กลางกลางนี่โดนเลยนะ เอ้ยกระตุก อุ้ยดอกไม้ โอ้ ของผมเนี่ยจะเป็นแบบสีลุงนะ คือแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเวลาเข้าเกม มันจะไม่ ว่าจังไร ติดชื่อจังไรมาเลยอ้าวอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมไปกดอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นโอ้โหดูมัน รู้สึกว่า เราคงต้องเอาจริงบ้างไอ้ไอ้ใจเย็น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  นี่แน่ ตื้อดื้อดื้อดื้อ กูตายเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับงั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพักไว้ตรงนี้กันดีกว่านะอาจจะน้อยนะฮะแต่ก็ เหนื่อยฮะ อย่าลืมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ด้านล่างนี้เลยนะอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะฮะ อย่าลืมไปกดแฟนเพจให้ผมด้วยนะผมมีแฟนเพจแล้วนะชื่อ อะไรวะ ลืมแล้ว เดี๋ยว ชื่อ Channel ออนไลน์ละมั้งเนาะอาจจะชื่อ Channel ก็ได้นะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ